สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Atlantica Server Ragnarok นะคะ เพื่อนๆ มีปัญหาในเรื่องของการติดตั้งเกมไม่สำเร็จใช่ไหมคะ ลองใช้วิธีนี้กันดูนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆ จะต้องเข้ามาที่เมนู Setting ค่ะ หลังจากนั้นให้มาที่ ตรงนี้นะคะ Update Security แล้วก็เลือก Windows Security ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ไวรัส Protection ตรงนี้นะคะ เลือกมาตรงนี้ค่ะ ไวรัส Protection Setting ตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ Exclusion ตรงนี้นะคะ ให้กดคำว่า Add or Remove เนี่ยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการละเว้นการตรวจสอบไวรัสในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ จากนี้ให้เพื่อนๆสร้างโฟลเดอร์เกมมา 1 โฟลเดอร์นะคะ ในตัวอย่างนะคะ ตัวหนึ่งเองนี้จะสร้างโฟลเดอร์คำว่าเกมขึ้นมา โฟลเดอร์นี้จะสร้างไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราโหลดเกมอะไรมา เราจะเอามาติดตั้งในโฟลเดอร์นี้ก่อน เราจะสร้างโฟลเดอร์คำว่าเกมไว้นะคะ แล้วเราก็จะมา add ไว้ตรงนี้นะคะ add folder เราก็เลือกเกมนะคะ แล้วก็ select ลงไป เมื่อเราได้ตรงนี้คือจะเป็นการละเว้นไม่ให้การตรวจสอบนะคะ เราก็หลังจากนั้นเพื่อนๆก็แตกไฟล์เกมต่างๆนะคะ ลงในนี้ได้เลย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถโหลดเกมลงในโฟลเดอร์นี้นะคะ แล้วก็แตกไฟล์ในโฟลเดอร์นี้ เพื่อนๆลองดูนะคะ วิธีนี้จะทำให้ไฟล์ของเกมไม่หายไป แล้วก็สามารถเล่นได้ปกติค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามไว้ใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ